สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะนำเพื่อนๆมาชมเหรียญ1บาทนะครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9เป็นเหรียญ1บาทสมัยเก่านะครับเหรียญบาทเหรียญนี้ก็ไม่ได้อยู่ในระบบหมุนเวียนทั่วไปเลยนะครับจะหาดูกันในท้องตลาดไม่ได้นะครับเป็นเหรียญ1บาทนิกเกิลนะครับ ผลิตปีพ.ศ. 2517นะครับ เป็นเหรียญครุฑฝ่านะครับ หรือว่าบางท่านเรียกว่าเหรียญ มหาบพิตรนะครับ เหรียญมหาบพิตรนะครับ เป็นทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ขอบเป็นเฟืองจักรนะครับขอบเป็นเฟืองจักรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็25 มิลนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ7 กรัมนะครับน้ำหนักอยู่ที่7 กรัมนะครับ ส่วนด้านหน้าเหรียญก็คือ เป็น พระบรมรูปบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ แล้วก็มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่9นะครับส่วนด้านหลังก็เป็น ตรงกลางเหรียญก็จะมีรูปครุฑนะครับ ครุฑฟ้านะครับครุฑฟ้านะครับ ภายในวงก็จะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยแล้วก็พ.ศ. 2517นะครับพ.ศ. 2517นะครับแล้วก็ เป็นตัวเลขบอกราคา1บาทนะครับ1บาทนะครับ แล้วก็ จะมี ครุฑนะครับเป็นครุฑนะครับเป็นครุฑนะครับ ปี17นะครับสำหรับปี17ก็จะเป็นเหรียญที่ บางท่านเคยได้ใช้นะครับเคยได้ใช้แล้วก็บางท่านก็ยังใช้ไม่ทันใช้นะครับไม่ทันใช้นะครับ ปี17นะครับก็เป็นปีที่บางท่านเก็บสะสมไว้นะครับแล้วก็เอามา เป็นที่เป็นเครื่องรางได้นะครับเป็นเครื่องรางเป็นพญาครุฑนะครับเป็นพญาครุฑนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพญาครุฑนะครับ ครุฑตัวนี้ก็กำลังกางปีกแล้วก็มีกรงเล็บอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้คือเหรียญ1บาทนะครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่7นะครับรัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญปี17นะครับ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่248,978,000 เหรียญนะครับ248,978,000 เหรียญนะครับ ชมกันนะครับชมกันนะครับว่ามีหลายเหรียญนะครับมีหลายเหรียญมีหลายแบบนะครับไม่ใช่มีหลายเหรียญนะครับแล้วก็มีทั้งเก่าทั้งใหม่ปนกันนะครับ อันนี้เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับไม่รับซื้อนะครับยังไม่รับซื้อนะครับมีครับมีสะสมอยู่ก็สะสมไว้ เป็นที่พึ่งทางใจเป็นที่ระลึกนะครับเก็บสะสมไว้นะครับ สภาพเหรียญก็พอดูได้นะครับพอดูได้นะครับสภาพเหรียญก็ยังพอดูได้ เป็นครุฑนะครับเป็นครุฑบางท่านว่าดีนะครับเก็บติดตัวไว้ใส่กระเป๋าตังติดตัวไว้หรือบางท่านก็เก็บใส่ในรถนะครับเป็นครุฑเป็นพญาครุฑนะครับเป็นพญาครุฑ ซึ่งว่าก็ช่วยทาง โชคลาภหรือว่า อะไรนะครับการเดินทางนะครับ ก็ พญาครุฑก็ เป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อของแต่ละท่านไปนะครับ เป็นความเชื่อของแต่ละท่านไปแต่ส่วนตัวของ ผมแล้วเนี่ยเก็บไว้เป็น ที่ระลึก ด้านเหรียญนะครับ ด้านเหรียญเหรียญเก่าเหรียญเก่าเหรียญหายากนะครับ ตอนนี้เป็นเหรียญเก่าเหรียญหายากนะครับ อันนี้ใน จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 248 ล้านนะครับ 978,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ บางท่าน นักสะสมเรียกว่าเหรียญ มหาบพิตรนะครับ เหรียญมหาบพิตรนะครับ ยังสภาพยังน่าสะสมนะครับน่าสะสมนะครับ มีเก็บสะสมนะครับ เพราะเหรียญนี้ไม่มีในสารระบบนะครับ ไม่มีในระบบหมุนเวียนแล้วนะครับ เก็บกลับหมดนะครับ เก็บกลับหมดนะครับ เป็นปีพศ 2517 นะครับ เป็นปีพศ 2517 นะครับ อันนี้เหรียญ ใหม่ๆนะครับ ใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานครับ ก็เล่นหากันอยู่ที่ราคา 180 บาทต่อ1เหรียญนะครับ เหรียญใหม่ๆนะครับ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปต่ำกันไปนะครับ อยู่ที่สภาพหน้าเหรียญแล้วก็ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ ครุฑนะครับ เราเรียกเหรียญครุฑ1 บาทครุฑนะครับเราเด็กๆเราก็เรียกกันเหรียญ1บาทครุฑ1บาทครุฑแล้วก็เรียกกันติดปากมาว่าเหรียญครุฑ1บาทเหรียญบาทครุฑอะไรอย่างเงี้ยครับ ในคู่มือก็บอกว่าเป็นเหรียญมหาบพิตรนะครับเหรียญมหาบพิตรนะครับ เป็นเหรียญ1บาทนิกเกิลนะครับ อันนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ก็ หาสะสมกันได้นะครับ ยังหาสะสมกันได้นะครับ แต่ราคาก็ สูงอยู่นะครับ ประมาณ100กว่าบาทนะครับ100ถึง200 บาท บางร้านก็อาจจะถึง200 บาทสำหรับเหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็สภาพก็แล้วแต่สภาพนะครับ ความใหม่ความเก่าก็อยู่ที่สภาพเหรียญนะครับ แล้วก็ความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับสำหรับวันนี้นะครับเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมกันมานะครับ เป็นกำลังใจให้กันตลอดก่อนไปกันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับเหรียญมหาบพิตรนะ1บาทหลังครุฑนะครับ ขอบคุณมากนะครับ